เครียดเมื่อต้องเป็นนายคน ตำแหน่งหัวหน้าเนี่ย ต้องเจอความเครียดกดดันอะไรกันบ้าง เรื่องของอันแรกก่อนก็คือเป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะหลายๆคนมีตำแหน่งที่เพิ่มสูงขึ้น เราก็จะรู้สึก ไม่ชินหรือว่าเลิ่กลั่กเวลาที่จะต้องไปสั่งงานหรือมอบหมายงาน หรือว่ากระจายงานให้กับเพื่อนร่วมงานเดิมของเรา จนนำไปสู่เรื่องของภาวะเครียดหรือว่าความกดดันที่เกิดขึ้นได้ บางครั้งเราอาจจะลองเปลี่ยนจากความเกรงใจ เป็นความไว้ใจเพื่อนร่วมงานของเราดู อันที่สองเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของการสื่อสาร หัวหน้าหลายๆคนอาจจะเคยชินกับการตำหนิ จนบางครั้งก็อาจจะ เป็นการพูดไม่มีรักษาน้ำใจสักเท่าไหร่ ลองมานำเสนอวิธีการสื่อสารแบบ I-message ดู คือการสื่อสารแบบ บอกความรู้สึกของเรา เพราะอะไร และเราต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามปฏิบัติยังไง นอกจากใช้กับลูกน้องแล้ว เราอาจจะใช้กับหัวหน้าได้ด้วยเหมือนกัน เพื่อเป็นการสื่อสารทางบวกระหว่างสองฝ่าย และปัญหาสุดท้ายที่พบได้บ่อยก็คือเรื่องของการควบคุมอารมณ์ ถ้าสมมติว่าหัวหน้ามีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ ก็อาจจะเป็นต้นตอของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต การร่วมงานอาจจะเป็นไปได้ยาก ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มมีอารมณ์โกรธ บางครั้งเราก็เผลอแสดงพฤติกรรมอะไรที่ไม่น่ารักออกไป บางทีเราอาจจะต้องลองกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน เราอาจจะลองหายใจเข้าลึกๆก่อน พออารมณ์มันนิ่งขึ้น เราค่อยสื่อสารกับหัวหน้าหรือว่าลูกน้องออกไป ถ้าสมมติว่าเราเจอสามเรื่องสามปัญหาเหล่านี้แล้ว แล้วเราจัดการกับมันไม่ได้ เรามาปรึกษานักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์ดูก็ได้ เพื่อพวกเราจะช่วยผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น